ท้องฟ้าในยามเช้ามืดเต็มไปด้วยหมอกควันสีเทา เสียงระเบิดจากระยะไกลสั่นสะเทือนไปทั่วหุบเขา กลิ่นดินปืนผสมกับกลิ่นควันไฟลอยมาแตะจมูกของร้อยเอกภพ เขายืนอยู่ท่ามกลางซากบ้านที่ถูกไฟไหม้จนเหลือเพียงเถ้าถ่าน เสียงคร่ำครวญของชาวบ้านดังขึ้นจากอีกฟากของถนน หญิงชรากำลังอุ้มเด็กน้อยที่ร่างไม่ไหวติงไว้ในอ้อมแขน น้ำตาของเธอไหลลงบนแก้มที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเลือด ภพมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้งราวกับมีหินกดทับ เสียงเครื่องบินรบของข้าศึกเริ่มดังใกล้เข้ามา ลมแรงพัดผ่านหน้าเขาเสียงใบไม้เสียดสีกันดังกริกกราก เขาหยิบหมวกเหล็กขึ้นสวมและก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกย่างก้าวคือเสียงก้องของความกล้าและความสิ้นหวังปะปนกัน เมื่อเขามาถึงแนวป้องกันร่างของทหารหนุ่มนอนเรียงรายอยู่เต็มพื้น เลือดซึมออกจากผ้าโพกหัวสีขาวที่เคยเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติ เสียงหายใจของคนที่บาดเจ็บดังแผ่วราวกับเปลวไฟใกล้ดับ ภพทรุดตัวลงข้างหนึ่งในนั้นมือของชายคนนั้นจับแขนเขาไว้แน่น ผู้พันพวกมันมาทางเหนือแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภพหันมองไปยังเส้นขอบฟ้า ควันสีดำลอยสูงขึ้นจากแนวต้นไม้ด้านหน้า เสียงกระสุนปืนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง กลิ่นคาวเลือดและเหงื่อผสมกันจนแสบจมูก ดินกระเด็นขึ้นจากแรงระเบิดที่ตกใกล้ตัว หูของเขาอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงของใครอีก เขาก้มลงหยิบปืนขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อยจากแรงระเบิดและความตื่นกลัวที่ก่อตัวในอก แต่สายตายังคงแน่วแน่ไปยังแนวข้าศึก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวกลองศึก ในวินาทีนั้นเขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวในหมอกควันด้านหน้า ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน เป็นทหารของเขาเองที่หายไปเมื่อวาน แต่ในมือของชายคนนั้นกลับถือธงของศัตรูไว้แน่น ภพรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัดอยู่กลางอก แสงไฟจากระเบิดสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและรอยเลือดของคนคนนั้น และในดวงตาคู่นั้น เขาเห็นเพียงความว่างเปล่าที่น่ากลัวเกินจะอธิบาย เสียงระเบิดลูกใหม่ดังสนั่นจากด้านหลัง แรงกระแทกทำให้ร่างของภพเซถลา ดินและเศษเหล็กปลิวกระจายไปทั่ว เขาใช้แขนปัดควันออกจากหน้าก่อนจะมองกลับไปยังร่างนั้นอีกครั้ง แต่ชายที่ถือธงศัตรูได้หายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเท้าที่ฝังอยู่ในดินเปียกเลือด หัวใจของภพเต้นถี่ ทุกเสียงรอบข้างกลายเป็นเสียงอื้ออึงไร้ความหมาย เขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า ฝีเท้าจมลงในดินโคลนที่เต็มไปด้วยซากกระสุน กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก แสงไฟจากแนวระเบิดสะท้อนบนผิวหมวกเหล็กจนแสบตา ในความเงียบที่แทรกด้วยเสียงลม เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากซากรถถัง เสียงนั้นคล้ายกับเสียงของชายที่เขาเพิ่งเห็น พบยกปืนขึ้นช้าๆจ้องไปยังเงามืดภายใน ใครอยู่ในนั้น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมหายใจขาดห้วงตอบกลับมา เขาก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว ปลายกระบอกปืนสั่นเบาๆด้วยความระแวง เมื่อเงามืดเริ่มชัดเจนเขาเห็นดวงตาคู่หนึ่งจ้องตอบ เป็นทหารของเขาเองร้อยตรีการ ใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยรอยไหม้ มือหนึ่งยังจับมีดแน่น ส่วนอีกมือกุมหน้าอกที่มีบาดแผลทะลุ ผู้พันอย่าไปต่อมันไม่ใช่พวกเราอีกแล้ว เสียงของการสั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พบยืนนิ่ง ในดวงตาของลูกน้องเขาเห็นทั้งความกลัวและการยอมจำนน แสงไฟจากระเบิดอีกลูกทำให้ทุกอย่างสว่างวาบ เงาของการหายไปในควัน เหลือเพียงเสียงกรีดร้องที่สะท้อนก้องในหูของภพ เขาหันไปมองรอบตัวเห็นแต่ซากศพและควันไฟที่เต้นระยิบในอากาศ กลิ่นไหม้จากเนื้อคนและเหล็กผสมกันจนแทบจะคลื่นไส้ ลมแรงพัดหมอกควันให้เปิดออกเล็กน้อย และตรงนั้นพบเห็นกลุ่มเงาทหารเดินเรียงแถวมา แต่ใบหน้าของพวกเขาไม่มีดวงตาเลยสักคนเดียว หัวใจของภพหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขายกปืนขึ้นโดยสัญชาตญาณ แต่ขาไม่ขยับ ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอไว้ เสียงก้าวเท้าเหล่านั้นใกล้เข้ามา กึกกึกกึก ดินใต้ฝ่าเท้าของพวกมันชุ่มไปด้วยเลือด และทุกก้าวมีเสียงน้ำซึมดังเบาๆราวกับเสียงกระซิบจากโลกใต้ดิน แสงไฟจากเปลวระเบิดส่องให้เห็นร่างเหล่านั้นชัดขึ้น พวกเขาใส่เครื่องแบบเดียวกับภพ แต่ใบหน้าถูกความมืดกลืนหายไปเกือบหมด มีเพียงรอยยิ้มแข็งทื่อบนริมฝีปาก ผู้พัน เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ใกล้ ภพหันขวับ แต่เห็นเพียงหมวกเหล็กของใครบางคนตกอยู่บนพื้นเต็มไปด้วยเลือดสดใหม่ เขาก้มลงหยิบขึ้นมา ชื่อที่สลักไว้ข้างในคือชื่อของเขาเองภพอนุศักดิ์ เลือดเย็นไหลวาบขึ้นจากสันหลังถึงท้ายทอย มือของเขาสั่นจนหมวกเกือบหล่น เสียงระเบิดอีกลูกดังขึ้นจากแนวหลัง เศษโลหะปลิวเฉียดแก้มเขาทิ้งรอยเลือดไว้เป็นทาง เขาวิ่งหลบไปหลังกำแพงหิน แต่เมื่อหันกลับไปเงาทหารไร้ดวงตาเหล่านั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า ไม่มีใครพูดอะไร พวกมันเพียงยกปืนขึ้นพร้อมกัน เล็งตรงมาที่เขา แสงสีแดงจากไฟไม่สะท้อนในปากกระบอกปืนราวกับเปลวจากนรก ภพหลับตา เสียงปืนดังระงม แต่ไม่มีลูกกระสุนใดพุ่งออกมา เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งทิวทัศน์รอบตัวกลับเปลี่ยนไป ควันหายไปเหลือเพียงทุ่งหญ้าสีซีด ท้องฟ้าเงียบงันราวกับไม่มีชีวิต ในระยะไกลเขาเห็นหมู่บ้านของตน แต่ไม่มีคนไม่มีผู้คนไม่มีเสียงใดหลงเหลืออยู่เลย เขาเดินไปข้างหน้าช้าๆลมหายใจหนักและขัด ทุกก้าวที่ย่างไปกลับได้ยินเสียงปืนดังสะท้อนขึ้นจากพื้น เหมือนแผ่นดินกำลังจดจำเสียงสงครามที่ไม่เคยจบลง พ่อพหยุดยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าที่เงียบสงัด เสียงปืนจากใต้พื้นยังคงดังเบาๆเหมือนเสียงหัวใจของแผ่นดิน เขาก้มลงมองเห็นกระสุนฝังอยู่ครึ่งหนึ่งในดิน เก่าจนขึ้นสนิมแต่ยังส่งกลิ่นคาวโลหะอ่อนๆลมเย็นพัดผ่าน หญ้าสีซีดเอ็นไหวเหมือนคลื่นทะเล เขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะจากที่ไกลออกไป เสียงนั้นใสบริสุทธิ์แต่กลับทำให้ขนที่ต้นคอลุกซู่ เขาหันไปมอง ที่ขอบทุ่งมีเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดนักเรียนเก่าๆรอยยิ้มของเด็กคนนั้นคุ้นตา รอยยิ้มเดียวกับลูกชายของเขาที่จากไปพร้อมกับระเบิดวันนั้น พ่อถึงเวลากลับบ้านแล้ว เสียงนั้นดังชัดเจนในอากาศที่ว่างเปล่า หัวใจของภพกระตุก เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัวมือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด ลูกเขาพูดเสียงสั่น แต่เด็กคนนั้นไม่ตอบเพียงยกมือชี้ไปที่หมู่บ้านในระยะไกล ควันสีขาวเริ่มลอยขึ้นจากหลังคาเรือน กลิ่นไม่อ่อนๆลอยมาแตะจมูกอีกครั้ง ท้องฟ้าที่เคยสว่างเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเทาเข้ม ลมแรงขึ้นหญ้าโอนเอ็นไปตามแรงหมุนของอากาศ เสียงระเบิดจากอดีตดังซ้ำในหูอีกครั้ง ภาพของเพื่อนร่วมรบที่ล้มตายปรากฏขึ้นรอบตัวเขาทีละคน ทุกคนยืนมองเขาด้วยแววตาว่างเปล่า ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ แต่เสียงกระซิบจากทุกทิศทางกลับดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเดียวกันทั้งหมดถึงเวลาที่เจ้าต้องอยู่กับเรา ภพยืนนิ่ง มือสั่นปลายปืนยังชี้ลงพื้น เขาพยายามหายใจแต่ลมในปอดกลับไม่ขยับ โลกทั้งใบเริ่มหมุนช้าๆราวกับเวลาถูกบีบให้หยุดอยู่ตรงนั้น และในเงาสะท้อนของกระสุนที่ฝังอยู่ในดิน เขาเห็นใบหน้าของตนเองซีดขาวปราศจากแววชีวิต แล้วเด็กภพยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องที่เงาสะท้อนในกระสุน ร่างในเงานั้นไม่หายใจริมฝีปากแห้งแตกของเขาขยับเบาๆแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา รอบตัวทุกอย่างเริ่มมืดลง แสงจากท้องฟ้าค่อยๆถูกกลืนโดยเงาดำที่แผ่ขยายจากพื้นดิน เสียงหญ้าสีซีดเริ่มกลายเป็นเสียงกระซิบ ประโยคเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่กับเรา เขาหันมองไปรอบๆทุ่งหญ้ากลายเป็นสมรภูมิอีกครั้ง ซากรถถังและร่างของทหารที่ล้มตายผุดขึ้นจากพื้น กลิ่นควันกลิ่นเลือดและกลิ่นไม่กลับมาอย่างรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก ภพพยายามวิ่งแต่ขาไม่ขยับ ร่างของเขาถูกพันด้วยเงาทึบที่เย็นเยียบ เสียงระเบิดดังขึ้นเหนือหัว แรงสั่นสะเทือนกระแทกร่างเขาจนล้มลงกับพื้น ในหูของเขามีเสียงคนตะโกนเรียกชื่อ เป็นเสียงของลูกน้องที่เคยตายไปแล้วเสียงที่เขาจำได้แม่น ผู้พันอย่าทิ้งพวกเรา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการวิงวอน เขาพยายามตะโกนตอบแต่ไม่มีเสียงใดออกมา น้ำตาไหลลงบนแก้มผสมกับฝุ่นและเลือด เงาของทหารที่ไร้ดวงตาค่อยๆล้อมเข้ามา ทุกก้าวของพวกมันทำให้พื้นสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจของเขาที่เต้นแรง เมื่อเงาพวกนั้นเข้ามาใกล้จนถึงเอื้อมมือ พบเห็นใบหน้าของพวกมันเปลี่ยนไป แต่ละใบหน้ากลับกลายเป็นเพื่อนร่วมรบของเขาเอง ทุกคนยิ้มรอยยิ้มที่แข็งและเย็นราวหิน เรารอท่านอยู่นานแล้วผู้พัน เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกันรอบตัว เขามองรอบทิศเห็นเพื่อนทุกคนยืนเรียงรายอยู่ในหมอก ดวงตาทุกคู่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ลมหายใจของภพเริ่มขาดช่วง เสียงในหัวเริ่มเบาลงเหมือนโลกกำลังค่อยๆละลาย แต่ในความมืดที่ปกคลุมมีแสงหนึ่งปรากฏขึ้นไกลๆแสงอุ่นสีทองส่องผ่านหมอกคล้ายกับแสงตะวันแรกของรุ่งอรุณที่เขาเคยเห็นก่อนสงครามเริ่ม เขามองมันด้วยดวงตาที่พร่าเลือน หัวใจเต้นช้าลง และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะของลูกชายอีกครั้งชัดเจนราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ เสียงหัวเราะนั้นดังสะท้อนอยู่ในหัวของภพ อบอุ่นจนหัวใจที่แข็งกระด้างมาตลอดเริ่มสั่นไหว เขาหันไปทางแสงสีทองที่ส่องผ่านหมอก ราวกับมีแรงบางอย่างดึงดูดให้ก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทุกครั้งที่เขาก้าวไปข้างหน้า เสียงของเพื่อนร่วมรบที่ตายไปแล้วก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ผู้พันอย่าทิ้งพวกเรา เรายังสู้ไม่จบ กลับมา เสียงเหล่านั้นเต็มไปด้วยความทุกข์และความผูกพัน ภพหยุดเดินน้ำตาไหลรินลงบนแก้มที่เปื้อนเลือด เขามองกลับไป เห็นร่างของเพื่อนทหารทุกคนยืนอยู่ในเงาควันร่างที่เขาฝังไว้ในใจมาเนิ่นนาน รอยยิ้มของพวกเขาค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยความเศร้า และในแววตานั้นมีบางสิ่งที่เหมือนการให้อภัย ภพรู้สึกเหมือนหินหนักที่กดทับหัวใจถูกยกออก เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นควันกลิ่นเลือดและกลิ่นดินหายไปทีละน้อย ลมอุ่นจากแสงทองพัดผ่านใบหน้า เสียงระเบิดที่เคยก้องอยู่รอบตัวเงียบลงจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุ่งหญ้าสีซีดกลายเป็นทุ่งเขียวขจี ดอกไม้เล็กๆเบ่งบานอยู่รอบตัว ท้องฟ้ากลับกลายเป็นสีฟ้าใสเหมือนวันก่อนสงครามเริ่มต้น ที่ปลายทุ่งเขาเห็นลูกชายยืนรอ ในมือของเด็กชายถือหมวกทหารเก่าๆใบหนึ่ง ภพก้าวเข้าไปหา เสียงรองเท้าของเขาเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน ดวงตาของเด็กชายเปล่งประกายด้วยความอบอุ่น เขายื่นหมวกให้พ่อ พ่อถึงเวลาพักแล้วนะ น้ำเสียงนั้นนุ่มและมั่นคงราวกับลมเช้าที่พัดผ่านภูเขา ภพยื่นมือไปรับหมวก สัมผัสของโลหะเย็นเฉียบทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย แต่ทันใดนั้นหมวกก็เริ่มอบอุ่นขึ้น แสงสีทองสว่างวาบขึ้นรอบตัวพวกเขาทั้งทุ่งกลายเป็นสีของรุ่งอรุณใหม่ แสงสีทองค่อยๆแผ่กระจายออกไปทั่วท้องทุ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสว่างจ้าแต่กลับไม่แสบตา ภพรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่วเบาที่แทรกซึมเข้าสู่ร่าง ความหนาวความกลัวและเสียงสงครามที่เคยตามหลอกหลอนค่อยๆสลายหายไป เขามองลูกชายตรงหน้า แสงสีทองสะท้อนในดวงตาใสบริสุทธิ์ของเด็กคนนั้น ไม่มีบาดแผลไม่มีความเจ็บปวดมีเพียงความสงบ ใบหน้าของเด็กชายยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน พ่อสงครามของพ่อจบแล้ว คำพูดนั้นดังชัดเจนในหัวใจมากกว่าที่หูได้ยิน ภพหลับตาน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทุกภาพในอดีตเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงร้องของผู้คนค่อยๆละลายเหมือนละอองหมอก เขาก้มลงคุกเข่ามือแตะพื้นหญ้าที่นุ่มและเย็น รู้สึกถึงชีวิตที่ยังเต้นอยู่ใต้ดิน เสียงนกร้องแผ่วเบาอ่อยมาตามลม กลิ่นหญ้าสดแทนที่กลิ่นดินปืนในความทรงจำ ลูกชายยื่นมือมาจับมือของเขา สัมผัสนั้นอุ่นและมั่นคงเหมือนครั้งที่เขาเคยอุ้มลูกไว้เมื่อยังเล็ก พ่อทำได้ดีชายพูดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยแสง หัวใจของภพเต้นช้าลงแต่สงบลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท้องฟ้าค่อยๆเปิดออก แสงสีทองแปรเปลี่ยนเป็นสีฟ้าใสของรุ่งอรุณใหม่ สายลมอ่อนพัดผ่านยอดหญ้าส่งเสียงสู้ซ่าราวกับบทเพลงแห่งอิสรภาพ และในแสงเช้านั้นพบเห็นเงาของเพื่อนร่วมรบทุกคนยืนอยู่ไกลๆ พวกเขายืนตรงเคารพอย่างสง่างาม รอยยิ้มที่เคยแข็งกลับอ่อนโยนขึ้นราวกับได้หลุดพ้น แสงทองส่องผ่านร่างพวกเขาจนกลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ภพยกมือขึ้นเคารพตอบช้าและมั่นคง จากนั้นทุกอย่างรอบตัวค่อยๆเงียบ ไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงตะโกนไม่มีควัน มีเพียงลมหายใจของลมและหัวใจของชายคนหนึ่ง ภพยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่ตอนนี้เต็มไปด้วยแสงอุ่น ร่างของเพื่อนร่วมรบจางหายไปทีละคนเหมือนละอองแสงที่สลายไปในอากาศ เขายังคงยกมือเคารพอยู่แม้ไม่มีใครเหลืออยู่ตรงหน้าแล้ว สายลมอ่อนพัดผ่านทำให้ชายแขนเสื้อของเขาโบกสะบัดเบาๆ เสียงหัวเราะของลูกชายยังคงดังอยู่ใกล้หู เด็กชายเดินวนรอบตัวเขาอย่างร่าเริง ในมือของเด็กถือดอกไม้ป่าสีขาวเล็กๆ เขายื่นให้พ่อด้วยรอยยิ้มที่สดใสกว่าแสงตะวัน พ่อดอกไม้นี้ชื่อว่าดอกอิสรภาพ เสียงนั้นนุ่มและใสภพก้มลงรับดอกไม้ไว้ กลีบดอกเบาเสียจนแทบไม่รู้สึกถึงน้ำหนักแต่กลับอบอุ่นในมือ เขามองขึ้นไปบนฟ้า เมฆขาวค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆเหมือนกำลังบอกลาความมืดที่เคยปกคลุม ในใจของเขาไม่มีเสียงสงครามเหลืออยู่ มีเพียงความสงบที่แผ่วเบาเหมือนเสียงลมหายใจของโลก ลูกชายยืนเคียงข้างเขา สายตาของเด็กชายมองไปยังหมู่บ้านที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยไม่จนเหลือเพียงเถ้าถ่าน บัดนี้กลับเต็มไปด้วยควันขาวจากปล่องไฟและเสียงชีวิตที่เริ่มกลับมา พ่อเห็นไหม เด็กพูดพร้อมรอยยิ้ม ที่นั่นทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พบมองตามเห็นผู้คนเดินไปมาเสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับสายลม เสียงระฆังจากวัดในหมู่บ้านดังขึ้นช้าๆราวกับปลุกให้โลกตื่น น้ำตาของภพไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย เขาหันมามองลูกชาย แต่เด็กคนนั้นเริ่มค่อยๆจางลงในแสง พ่อถึงเวลาที่พ่อจะพักจริงๆแล้ว เสียงนั้นเบาราวกับลมหายใจสุดท้ายของรุ่งอรุณ ภพพยักหน้าเบาๆ เขายิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะเงยหน้าขึ้นรับแสงที่กำลังส่องลงมาจากท้องฟ้า และในขณะนั้น ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสีทอง ลมพัดผ่านเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนโลกทั้งใบกำลังค้อมหัวให้ชายผู้ผ่านสงครามและได้กลับสู่สันติในที่สุด แสงสีทองค่อยๆจางลง เหลือเพียงแสงอ่อนของยามเช้าที่อบอุ่นและสงบพบยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าเขาหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นดินกลิ่นลมและกลิ่นหญ้าสดผสมกันอย่างอ่อนโยน ไม่มีเสียงระเบิดอีกต่อไป ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีความกลัวหลงเหลือ มีเพียงเสียงนกร้องและสายลมที่พัดผ่านใบหญ้า ราวกับโลกกำลังหายใจอย่างสงบหลังพายุแห่งสงคราม เขาก้มมองดอกอิสรภาพในมือ กลีบดอกไม้สั่นไหวเบาๆท่ามกลางลม ภาพของลูกชายและเพื่อนร่วมรบที่จากไปลอยผ่านในใจอย่างเงียบงาม พวกเขาไม่ได้จากไปไหนแต่ยังอยู่ในทุกลมหายใจของผืนดินนี้ พบยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบและการยอมรับทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าสีทองของแสงเช้าส่องเข้าตา และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าหน้าที่ของเขาได้จบลงแล้ว ทุ่งหญ้าสีเขียวพลิ้วไหวดั่งคลื่นแห่งชีวิต เสียงระฆังจากหมู่บ้านดังขึ้นอีกครั้งเป็นจังหวะที่ช้าและงดงาม ราวกับบอกลาและขอบคุณชายผู้ปกป้องแผ่นดินจนลมหายใจสุดท้าย แสงสุดท้ายของรุ่งอรุณสะท้อนอยู่บนหมวกเหล็กที่วางอยู่บนพื้น ข้างมันมีดอกไม้สีขาวหนึ่งดอก และเมื่อสายลมพัดผ่าน กลีบดอกนั้นลอยขึ้นสู่ฟ้าหายไปในแสงของวันใหม่ เรื่องราวของร้อยเอกภพไม่ได้จบด้วยเสียงสงคราม แต่จบด้วยความสงบที่เขาตามหามาทั้งชีวิต